ตาลี นะโปแลนด์ ลิทัวเนีย ลัตเวีย เอสโตเนีย รวมถึงบางส่วนของ รัสเซียด้วย ไม่มีน้ำตกที่ไหนใหญ่กว่าที่นี่อีกแล้วนะผมพาไปแถมก่อนชื่อว่าน้ำตก ลายรูป
เนี่ย
นะได้ถ่ายรูปกับน้ำตกลายได้ดูบรรยากาศของน้ำตกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปยุโรปนะครับมันไม่ได้อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนไนแองการาที่ท่านเคยไป อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนทีรอซูที่ท่านเคยไป
แล้วถอนยังไง
แต่ นะฮะมันก็ถือว่า
อะไรนะ
เนี่ยยังถ่ายอยู่เห
ใหญ่ที่สุดใน
นี่
รอ
ยุโรปแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวท่านจะได้ไป
ถ่ายอยู่ ถ้าจะหยุดจะเจียก็กดปุ่มเดิม
ได้รับของแถมกันในวันไปเที่ยว
มันจะกลับ ถ่ายแบบ
น้ำตกราย
อะไรเงี้ยไม่โอเค
เรียบร้อยเรียกเป็นซุ้มขายของที่ระลึก วันนี้เป็นวันจันทร์ถ้าเขาเปิดทำการขายแล้วนะครับเพราะว่าตอนหน้าหนาวเนี่ยบอกได้เลยว่ายุโรปเขาเป็นคนที่ ไม่ได้คิดถึงเงินสักเท่าไหร่ คือจะไม่เหมือนคนจีนว่าโอ้ลูกค้ามาแล้วเปิดร้านต้อนรับหน่อยนะฮะคนที่นี่เขาตรงเวลาครับเปิดกี่โมงก็เปิดตามนั้นปิดกี่โมงก็ปิดตามนั้นไม่แคร์ว่าคุณจะเอาเงินมากองให้เท่าไหร่เพราะว่าเงินเดือนพนักงานก็ได้เท่าเดิม เพราะฉะนั้นเขาไม่สนใจนะฮะแต่ใครอยากที่จะซื้อของที่ระลึกซื้อของฝากซื้อของอะไรที่เรารู้สึกว่าเราเห็นแล้วเราชอบเนี่ย แล้วมักจะมีคำถามถามผมเสมอว่าโอ้ ตกลงแล้วเนี่ยข้างหน้ามันจะมีไหมอย่างเนี้ย แล้วผมก็จะตอบไปอย่างนี้ครับ ซื้อเลยครับมีอะไรอีกครับ อะไรนะครับ ไม่ได้ยิน อ๋ออยากออกนอกบ้าน
เมื่อยไหม เมื่อย
นะฮะ
เมื่อย
สวิตเซอร์แลนด์มีอะไรโด่งดังหลายอย่างมากนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกมาเนี่ยครับนาฬิกา
แต่เรียกว่าสบายแต่
มีดพับช็อกโกแลต
ซีทมันเล็กนะฮะนั่งเล็ก
หิมะ เทือกเขาทะเลสาบบ้านสไตล์ชาเล่
มัน พับไปหน่อย ข้างก็ดี
ชีสเนยวัว
บางคันมันใหญ่
อะไรต่างๆที่เป็นธรรมชาติเนี่ยบอกได้เลยว่าสวิตเซอร์แลนด์เขา
แล้วแต่ของคน
นี่
จัดให้หมด
ยังชมเลยว่าเป็นสายการบินไทยใหญ่
ประเทศนี้เขามีนิยามของประเทศเขานะครับ ประเทศเราเนี่ย Land of Smile ใช่ไหมฮะ
บางคันใหญ่เที่ยวก่อนมาใหญ่
สยามเมืองยิ้ม
นี่มันแปลก
แต่ที่นี่เขาบอกว่าเป็น Land of
เที่ยวก่อน 2
อัน 242
Heaven สวงสวรรค์บนพื้นดิน
เที่ยวก่อน 3 8
นะครับเป็นสวงสวรรค์ยังไงเดี๋ยวเราลองเที่ยวกันดูสัก
ที่นั่ง ที่เรามาเป็น 242
7-8 วันเนี่ย
ครับมันจะมี3
ว่า
4
ประเทศนี้เขาเป็น
ใช่ใช่
อย่างที่เขาบอกไหมว่าเป็นสวงสวรรค์หรือเปล่า
เที่ยวก่อนมา 12 ที่นั่ง
นะครับ
ครับ
แต่มันข้างล่าง
เดี๋ยวก่อนที่จะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวเรามารับรู้ประเทศไทยเราเร็วกว่าที่นี่6ชั่วโมงนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย บ้านเราก็บ่าย 2ละนะฮะตอนนี้เราจะได้เวลาเขาเรียกว่ากินได้เวลากินข้าวกันแล้วล่ะนะฮะแต่เราอย่าไปนึกถึงเมืองไทยอย่าไปคิดอะไรที่เป็นเมืองไทยอย่าไปคิดว่าโอ้ย6 โมงแล้วตอนนี้มันเที่ยงคืนแล้วได้เวลานอนฉันละ <laughs> นะฮะเพราะว่าวันแรกๆเนี่ยทุกท่านเนี่ยนะเราจะ morning call แทบทุกวันเนี่ยประมาณสัก6 7 8 6ครึ่ง 7ครึ่ง 8ครึ่งอะไรอย่างนี้แล้วท่านก็จะตื่นตั้งแต่ตี 3ถ้าใครทำงาน6 โมงทุกวันเนี่ยจะตื่นตั้งแต่ตี 3จะมีน้องๆเท่านั้นแหละครับที่ตื่นพอดีเพราะว่าปกติตื่นเที่ยง <laughs> จะมีน้องๆแบบโอ้โหไม่ต้องปรับตัวเลยพี่ตื่นมาพอดีเลยเป๊ะเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ก็จะปรับตัวกันนิดนึงนะครับก็จะตื่นขึ้นมาสักตี 4อย่างเงี้ยครับตื่นขึ้นมาละแต่ตื่นขึ้นมาเนี่ยอย่าไปปลุกเพื่อน นะฮะบอกเธอเธอเธอเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวสายเดี๋ยวสาย นะฮะตื่นขึ้นมาไม่ได้ดูนาฬิกาครับเพิ่งตี 4นะตื่นขึ้นมาแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยร้านอาหารก็ยังไม่เปิดอะไรก็ยังไม่เปิดเพราะฉะนั้นก็พยายามตื่นขึ้นมาดูนาฬิกาพยายามข่มตาหลับต่อจะได้ชาร์จพลังนะครับในการที่จะเที่ยวตลอดวันของเราต่อไปนะฮะ นั่นคือเรื่องของเวลานะครับคนขับรถนะฮะคุณอะไรครับ เมื่อกี้ที่แนะนำคุณเจฟฟรีย์ใช่หรือเปล่าเอ่ย ที่จำได้ไหมว่าคนขับรถชื่ออะไร
เฟรดดี้
ใช่ ชื่อเฟรดดี้นะครับไม่ใช่ชื่อเจฟฟรีย์เอ๊ะ แล้วนี่ใคร <laughs> โอ้เดี๋ยวกลายเป็น X เลย นะฮะ คุณโอ้เดี๋ยวผมลิ้นพันกันละคุณเฟรดดี้ นะครับเขาขอร้องเราอยู่2อย่างนะฮะเขาบอกว่าเขาเนี่ยทำหน้าที่ของเขาเนี่ยคือเขาเป็นคนสวิตเซอร์แลนด์ นะครับเป็นคนที่เดี๋ยวเราดูบ้านเมืองเขานะครับความสะอาด นะฮะความตรงต่อเวลาเขาเรียกว่ามาตรฐานยุโรปเป๊ะนะโดยเฉพาะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป๊ะเป๊ะเป๊ะครับเหมือนอย่างที่เขาบอกว่านาฬิกาของเขาเนี่ยตรงที่สุดในโลกทนที่สุดในโลกและดีที่สุดในโลกเขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ตรงเวลาที่สุดในโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเวลายังไงก็นัดตอนไหนนะฮะแล้วทริปนั้นผมลืมไม่ได้แนะนำฮะวันแรกเขาก็ รู้แล้วแหละเขาก็เคยมาเที่ยวยุโรปแต่เขาก็นานๆทีฮะก็ไม่ได้ชินอะไรมากเปิดกระจกลงมาแล้วมันเหมือนมันจะล้มมาทับอะครับ คุณลุงเขาก็เลยผลักเอาไว้ท่านี้เลยเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ผูก ผ้าขนหนู ท่านี้เลยอีกมือหนึ่งโทรมาหาผมโอ้มาช่วยเร็วกระจกมันจะล้มทับลุง ผมตกใจมากรีบวิ่งไป <laughs> รีบวิ่งขึ้นมาห้องเปิดไม่ได้รีบลงไปที่ reception พนักงานรีบขึ้นมาผมก็ตกได้ไอ้ความที่เราแบบว่าไว้ดูเหลือเกินนะฮะ ก็ หมุนมาครึ่งหนึ่งนะฮะเขาก็จะแง้มกระจกออกมานิดเดียวให้ลมเข้าเฉยๆ นะฮะเราก็เปิดแง้มแค่นั้นแหละครับนะให้อากาศเข้ามาบริสุทธิ์บริสุทธิ์เข้ามานะฮะ และในโรงแรมของเราในโรงแรมในยุโรปตอนนี้ ฮีเตอร์เนี่ย ห <clears throat> ลายๆโรงแรมเขาก็เปิดบางโรงแรมเขาก็ไม่เปิด นะเพราะเขาเนี่ยก็จะเปิด เขาเรียกเป็นส่วนกลางออกมาจากส่วนกลางเพราะฮีเตอร์ต้องเป็นฮีเตอร์ใหญ่และก็กระจายความร้อนให้กับแต่ละห้อง นะครับ
ทางนี้
บางโรงแรมเขาก็จะไม่เปิดหน้าดูทางซ้ายมือครับ นี่เป็นแม่น้ำลายนะฮะ ที่เป็นน้ำตกไหลลงมาเนี่ยถ่ายรูปไปนะครับใครมีกล้องพกกล้องใครมีวิดีโอพกวิดีโอ ใครมาแต่ตัวขออาศัยเพื่อนอย่างเดียวก็โอเคสบายสุด <laughs> นะครับ เขาจะได้รูปเยอะสุด <laughs> นะฮะซ้ายมือครับ ตอนนี้เนี่ย น้ำก็เริ่ม จะเป็นน้ำแข็งบ้างแล้ว แต่น้ำนี่น้ำตกเห็นซ้ายมือไหมครับซ้ายมือของเราที่เป็นฟองๆนั่นแหละครับคือน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป เนี่ยผมรู้นะในใจคิดโอ้โคตรเล็กเลย <laughs> หยบกันแต่ที่นี่เนี่ยใหญ่ที่สุดในยุโรปแล้ว กระท่อมข้างล่างซ้ายมือเห็นไหมครับคิดว่ายังไม่เปิด นะแต่ถ้าเปิดก็ไปซื้อหาซื้ออะไรได้ ตอนนี้มัน 8:30 นน่าจะเปิดสัก 10 โมงไม่เป็นไรนะฮะ ก็ถ่ายรูปนะครับลงไปถ่ายรูปสักระยะหนึ่ง แล้วเราก็เดี๋ยวเราต้องเดินลงไปนะครับเพราะว่า
ถ่ายรถไฟ
เราไม่สามารถจะไปตรงนั้นได้ เตรียมตัวนะครับเสื้อกันหนาวต้องใช้ตลอด ใส่กันไว้เลยครับ แล้วเดี๋ยวเราลงไปนัดเวลากันข้างล่างเราไปไหนพอไปไหนมาไหนพร้อมกันครับ
อ่า หันหน้ามากันหน่อยดิ เป็นไงหนาวไหม
ไม่หนาว
ฮะ
แล้วไม่ใครตามเราลงมา
ไม่เลยเนาะ
แต่มันเลื่อน
ไม่เห็นมีใครมากับเราเลย
ทำไมไม่มีใครมาล่ะ
เขาก็ค่อยๆลงมาแหละ
แล้วเธอหน้าค่ะ มันเก่งมาก
ไอ้นี่มันไม่เหมือนมันคนฟ้องที่ตกลงมา
แม่ลืมเอาผ้าเช็ดตัวที่ถูกไหน
<laughs>
เอามาไหนกันเนี่ย
ถ่ายแม่ให้หน่อยดิ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆแม่ดิ
ถ้าเกิดไปยืนมุมนี้นะ ของโรงแรมเลยอ่ะ
หืม
อย่า เนี่ย
อะไรนะ
อ่ะ เนี่ยพี่ว่านะเนี่ยถ่ายเห็นโรงแรมเลยอ่ะ เห็นป่ะ
อืม
ไปไหม เดี๋ยว
ก็ไป
โอเค ขอไปตรงนี้แป๊บนึงนะถ่ายเห็นโรงแรม เตียไปยืนตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวเขาจะถ่ายโรงแรม นี่ไงตรงนั้นน่ะเห็นป่ะตรงโค้งๆตั้มเนี่ยมันจะเห็นโรงแรมไง
ได้ไงลงแล้ว
ไปไหนแม่จะคืนดอย
ได้แหละ
อ่ะ
ให้ใครไปยืนที่ไหน
ก็นี่ไงไปยืนถ่ายตรงนู้นเห็นป่ะ
น้ำตกลายน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในยุโรป แนวข้างบนจะมีรถไฟวิ่งนะฮะ มันจะมีขนานกันหมดทั้งรถไฟทั้ง ถนน ประเทศนี้ส่วนใหญ่ ต้องบอกว่าเป็นภูเขา เขาทั้งนั้น ช่วงที่มานี่ก็หิมะ ตก
อ่ะถ่ายยกข้างหลัง เอาล่มออก เอาเร็วๆหนึ่งสองสาม
มันเป็นธรรมชาติเลย
โอเค ฮะ
เตี่ยบอกเตี่ยไม่ชอบเอามองกล้องเฮ้ยทางนี้บ้างดินี่นี่ นี่
นายถามใคร
ดูนี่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 เห็นไหม
มันก็เห็นตรงร่มนี่แหละ
ตรงนี้ก็เป็นย่านที่เขาเรียกว่าตรงนี้ขวามือเป็นโบสถ์นะฮะ
ชอบที่
ตึก นะมันเป็นวัฒนธรรมของยุโรปเลยจริงๆว่าข้างล่างเนี่ยเขาเอาไว้โชว์หน้าร้านได้เขาก็เลยต้องทำธุรกิจครับไม่ใช่เอาไว้เป็นที่อยู่อาศัยของคนเดียวเขาจะเอาไว้ให้เช่านะให้เอกชนมาเช่าเนี่ยแหละครับ และส่วนด้านบนเนี่ยชั้น2ชั้น3เนี่ยที่เราเห็นเป็นหน้าต่างเป็นบานๆเป็นบานๆเนี่ยก็เป็นที่อยู่อาศัยนะเป็นอพาร์ตเมนต์ครับ เพราะว่าในเมืองใหญ่ๆลักษณะนี้เนี่ย ที่ดินมันหาไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ที่อยู่เขาก็ต้องอยู่กันตามแฟลตตามอพาร์ตเมนต์ทั้งนั้นครับ นักลงทุนต่างชาติเวลาที่จะมาหา ทำธุรกิจ ฐานะดีไม่ดีโอ้โหมายุโรปเนี่ย เพลินครับแค่ดูรถก็เพลินแล้วฮะ เป็นการคมนาคมที่ดีที่สุดในเขาเรียกว่าในยุโรปเลยนะฮะ รถแทรมกับรถไฟใต้ดินนะครับ นี่ตอนนี้เข้าเทศกาลคริสต์มาสนะฮะ ต้นสนต่างๆ เราก็จะนำมาประดับด้วยไฟแล้ว เดี๋ยวเข้าไปในตัวเมืองเราเข้าไปเดินในตัวเมืองพอมืดๆครับ เพราะตอนนี้ บ้านไหนก็จะประดับไฟนะฮะเหมือนงานเฉลิมฉลองวันพ่อของเราที่ผ่านมาเลยครับ นะทุกคนประดับไฟกันนะฮะเอาธงมาแปะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ขวามือเห็นไหมครับ คอนเนลลี่
Theater.
คอนเนลลี่เป็นเหมือนกับโรงละครนะฮะโรงละครสัตว์นะครับ ละครสัตว์นะฮะเขาก็มีการจัดอีเวนต์นะครับตรงนี้บริเวณนี้กันประจำครับไม่รวมไม่ใช่แค่ละครสัตว์อย่างเดียวบางทีก็เป็นละครตลกทั่วๆไปก็มีครับ เพราะคนที่นี่เขาชื่นชอบในงานเขาเรียกว่าแสดงเพลงอะไรพวกเนี้ยนะฮะเขาจะพยายามหา location ดีๆสวยๆ
It's not over yet, I think.
เนี่ยครับเขาก็เป็นที่จอดเรือส่วนตัวนะครับเพราะว่า ชีวิตของคนสวิสเนี่ยเขาก็จะอยู่กับธรรมชาติจริงๆครับ เวลาว่างๆของเขาเนี่ยก็อาจจะ นั่งเรือไปอ่านหนังสือนะฮะไม่ใช่ไปตกปลานะครับ การตกปลาถือว่าเป็นเรื่องผิดกฎหมายครับ ตัวตึกตัวอาคารก็แต่ละที่แต่ละที่ก็จะทำให้ โดดเด่นนะครับสวยงาม มันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปะของ คนท้องถิ่นเขาครับ
ถ่ายไปแล้ว เอา ไม่เลย
Is it here?
Yes.
Maybe I will just.